ชาวนายึดพาณิชย์เลยเพราะเขาไม่ได้เงิน แน่นอนนะครับ เขาไม่ได้เงิน เขาก็ต้องลุยแน่ปักหลักยึดพาณิชย์เลยนะครับปักหลักยึดพาณิชย์เลย ทันทีเขาไม่ฟังเสียงแล้วครับ เอามอมอุ๋ย ก็ อัดยิ่งลักษณ์เต็มที่เห็นด้วยนะครับเอาไทยนี่แนวหน้าเขาก็ลงหน้าหนึ่งเลยครับมาดูนี่นะครับหน้าหนึ่งหัวไม้เลยอุ๋ยสับ อยู่เศรษฐกิจวินาศไล่ยิ่งใหญ่ไล่ยิ่งลักษณ์รัฐล้มเหลวประชาชนไม่ไว้วางใจดูแล้วกันนะครับดูแล้วกัน และก็ สิ่งที่ทุเรศไปอีกก็คือ จำได้ไหมครับแท็บเล็ตมันทุจริตกันจนขณะนี้บริษัทที่เมืองจีน เซินเจิ้นยกเลิกสัญญาไปแล้วเขายกเลิกเองเลยนะครับนายจาตุรนต์ยังออกมาพูดอีกโอ้โหปากดีอย่างนั้นอย่างนี้ว่าโอ้ยไม่เป็นไรนี่ครับ ฟ้องแก้เกี้ยวทวงเงิน800 ล้านเห็นไหมครับอ๋อยอ๋อยนี่หมายถึงจาตุรนต์ฉายแสงนะครับคนเดือนตุลานั่นเอง มันทุจริตจนไม่รู้จะยังไงส่วนเลือกตั้งเนี่ยผมจะบอกพ่อแม่พี่น้องไปเลยแหมมีมติกกต.คืนโนโหวต10 ล้านผมยอมเสียสิทธิ์นี่นะครับแต่ผมไม่ยอมเสียชาติเกิดหรอกครับผมไม่ไปลงคะแนนครับมติกกต.ให้คืนสิทธิ์โนโหวต10 ล้านเสียงได้เฮเพื่อจะเอาสิทธิ์เอาไปทำไมครับพ่อแม่พี่น้องเอาไปทำไมเพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายผมจะมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่า ในกฎหมายเป็นยังไงและรายละเอียดเนี่ยท่านคอยอ่าน ในวันอังคาร หนังสือพิมพ์แนวหน้า นาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ ประธานร่างรัฐธรรมนูญปี 50 เขียนไว้ชัดเจนผมเป็นสนช.ตอนนั้นก็ได้ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่าในรัฐธรรมนูญเป็นยังไงเอาฉบับประชาชนไม่ต้องกำหนดมาตราเดี๋ยววันอังคารออกไปอ่านและทางช่อง 13 ก็จะเอานักกฎหมายมาชี้ให้พี่น้องเห็นเป็นประเด็นว่ารัฐบาลนางปูง่อยหงิกหงิกมาก้องด้องแน่นอนครับดูนะครับในรัฐธรรมนูญบอกว่าการยุบสภามีอยู่2วิธีคืออันแรกเนี่ยหมดวาระ4ปีก็ยุบสภาอันที่2เนี่ยยุบสภาโดยที่รัฐบาลยังไม่ครบอายุแต่เกิดวิกฤตทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นอาวุธของนายกรัฐมนตรีให้ยุบเขาก็ยุบตามข้อ2เมื่อยุบไปแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญระบุนะครับพ่อแม่พี่น้องรัฐธรรมนูญระบุว่าต้องเลือกตั้งภายใน45วัน ไม่เกิน60วันอันแรกนะครับอันแรกโอเคเขาก็ทำไปแล้วเมื่อเลือกตั้งแล้วต้องเปิดประชุมสภาใน30วันเพื่ออะไรครับเพื่อจะ เลือกนายกรัฐมนตรีและตั้งคณะรัฐมนตรีโอเคนะครับเรามาดูกันเลือกตั้งเมื่อวันที่2กุมภาก็ครบกำหนด ในวันที่2มีนา ต้องเปิดสภา แต่ไม่มีทางเปิดสภาได้เพราะในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าต้องมีสส 95% คือ 475 คนก็เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ทำยังไงเปิดไม่ได้ก็ หงิกครับเนื่องจากกฎหมายบอกว่าให้ ตั้ง นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีภายใน30วันก็หมายความว่า หลังจากวันที่2กุมภาไปแล้ว2มีนาต้อง เปิดประชุมสภาได้2เมษา ต้องตั้งคณะ รัฐมนตรีได้มีรัฐบาลใหม่60วันไม่มีโอกาสเลยครับเพราะว่า วันที่2เลือกตั้งไปไม่ได้เจ๊งแน่ก็เถียงกันต่างๆนานาว่ารัฐบาลต้องบริหารต่อไปจนมีรัฐบาลใหม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยครับเพราะว่า รัฐบาลเนี่ย สามารถจะอยู่ได้ไม่เกิน60วันครับรักษาการได้60วันเท่านั้นในรัฐธรรมนูญนะครับทำหน้าที่ได้60วันและขณะทำหน้าที่เนี่ย ห้ามทำอะไร นอกเหนือ จาก ตอนที่เป็นรัฐบาลหมายความว่ารักษาการแล้วจะใช้งบประมาณไม่ได้อนุมัติอะไรไม่ได้ต้องขอกกต.ก่อนเป็นข้อห้าม เอามาไล่ทีละประเด็นเลือกตั้งตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วนะครับ60วันที่อ้างว่าจะต้องอยู่ไปจนกระทั่งมีรัฐบาลใหม่ พ่อมึงนะพ่อมึงนะแบบนี้มึงก็อยู่อีก20ปีดิก็ประกาศเลือกไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย มันตะแบงวันนี้มันไม่กลัวกฎหมายมันไม่คำนึงถึงกฎหมายเลยผมอ่านจะให้พ่อแม่พี่น้องดูเลย รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องครับเพราะประกาศพรกฉุกเฉินหลังจากยุบสภาแล้ว นี่รัฐบาลรักษาการประกาศไม่ได้ครับทำไม เพราะเมื่อประกาศพรกฉุกเฉินต้องใช้งบประมาณนี่แหละครับ งบประมาณเบี้ยเลี้ยงตำรวจที่เข้ามาเห็นหรือยังครับจ่ายไปบานทโรคเป็นฤทธิ์สีดวงแพร่บานออกมาเรียบร้อยเลยครับไอ้สรสที่ออกมาแหกปากเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในประเทศคุณสาธิตเซกางีครับ เพราะว่าสรสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยประชุมหรือค่าใช้จ่ายในการประชุมหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต้อง ขออนุญาตกกต.ก่อนเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ ผิดแน่นอนครับแน่นอนครับเพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉินผิดรัฐธรรมนูญสรสก็เป็นสรสเถื่อนท่านไม่ต้องกลัวครับโดนคดีไปเดี๋ยวก็เรียบร้อย ไม่มีปัญหา ละเมิดพรกโทษจำคุก2 ปีแต่เมื่อพรกไม่ถูกต้องแล้วเจ๊งกระบงทั้งหมดเลยครับ รัฐบาลจะใช้งบประมาณไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากกกต.วันนี้ประกาศมาทำกันสะดวกใช้เงินกันไปอุตลุดหมดเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ แม้กระทั่งการกู้เงินรัฐบาลยังต้องถามกกต.ก่อนแต่คนละประเด็นกับชาวนานะครับเพราะชาวนานี้เรื่องเกิดเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วไม่ได้เกิดวันนี้ แล้วก็รัฐบาลก็อนุมัติเงินอันนี้ไปแล้วที่ให้ชาวนาแต่ไม่มีตังค์ที่จะไปให้ชาวนาเพราะไม่ขายข้าวหรือแอบขายข้าวหรือขายข้าวราคาต่ำไม่รู้ขาดทุนบานทะโรคไป 300,000 กว่าล้านแล้วหมดโครงการนี้ชิบหายไปไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านซึ่งไปทำอะไรแต่อะไรได้เยอะแยะนะครับ มาถึงประเด็นที่ว่า เลือกตั้งเลื่อนได้ไหมเลื่อนได้ครับก็กกต.กับรัฐบาลคุยกันศาลรัฐธรรมนูญท่านก็บอกแล้วแต่เมื่อไม่เลือก ออกมาวันนั้นก็ถือว่าเป็นอันยุติ เลือก ตั้งใหม่ ที่ ได้ข่าวมาว่าเลือกตั้งใหม่เนี่ย จะต้อง ออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ แล้วก็จะออกเพื่อจะเลือกตั้งทดแทนเจงกระบงเลยครับเพราะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งต้องทำในวันเดียวกัน วันนี้ถ้าท่านออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ใน28 เขตหรือที่เลือกตั้งไม่ได้ไม่ได้เลือกตั้งวันเดียวกันเพราะเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันได้เสียกันครับมันได้เสียกันท่านก็รู้สิครับว่าท่านได้คะแนนเท่าไหร่ขาดอีกเท่าไหร่ท่านก็ไปถมได้เสียกันตลอดท่านจวนจะได้อยู่แล้วท่านก็ไม่บอกพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้เลือกเลยนี่เลือกท่านแล้วท่านจะให้อย่างนี้ ด้วยเหตุและผล เขาจึงกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต้องเลือกตั้งวันเดียวกันถ้าท่านจะเลือกตั้งใหม่ได้ครับออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ ยกทั้งกระบี่เลยเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศได้ทำได้เลยแต่ ต้องมีผู้รับผิดในเงิน 3,880 ล้านที่เป็นเรื่องเลือกตั้งใครผิดผมตอบให้เลยรัฐบาลผิดเพราะรัฐบาลเป็นผู้กำหนดการเลือกตั้งเป็นผู้เสนอออกพระราชกฤษฎีกา ออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งนะครับออก พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งผิดแน่นอนครับกกต.เขาออกไม่ได้เขามีหน้าที่จัดการเลือกตั้งตามที่รัฐบาลเรียบร้อยเลยครับเพราะว่าคราวที่แล้วท่านเป็นคนออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเองแล้วก็มาออกใหม่และออกใหม่ต้อง กวาดรวมทั้งหมดก็ได้ออกมาเลือกได้แต่ท่านก็มีความผิดอันที่แล้วและ นางปูจะอยู่ได้ยังไงครับในเมื่อกำหนดวันเลือกตั้งไปแล้วเมื่อวันที่2แล้วผ่านไปแล้วและรักษาการได้เพียงแค่60วันเท่านั้น เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้เจ๊งกระบงแน่นอนครับ แล้วการเลือกตั้งล่วงหน้าจะเอามาเลือกวันที่23เดือนนี้ถามว่าเลือกตั้งล่วงหน้า กลายเป็นเลือกตั้งข้างหลังแล้วมัน จะไหวไหมครับจะไหวไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เอาแค่นี้วันนี้รัฐบาลปูก็เป็นรัฐบาลเถื่อนอย่างที่ พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนบอกมาแล้วนะครับเอามาดูอีก กรุงเทพธุรกิจลงเลยนะครับ นี่นะครับต้นเหตุเลิกซื้อข้าว 1.2 ล้านล้านตันนี่ออกเลยนะครับนี่นะครับนี่จีนสั่งสอบสัญญา G2G ไทยเลยเพราะว่าเป็นไปไม่ได้กรุงเทพธุรกิจ คุณวิชัย คือกรรมการปปช.บอกว่า G2G ลวงขายบริษัทในหน้ารัฐ เห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้วก็ลงรายละเอียดเลยว่าใครเป็นใครคุณวิชาเขาเปิดใจคดีเลยครับว่าเสียหายรุนแรงแล้วก็ปัดว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง นี่ดูนี่นะครับดูรูปคุณวิชาเขาแถลงเลยเป็นรูปเล็กหน้าหนึ่งของกรุงเทพ ธุรกิจบอกเลยนะครับเสียหายรุนแรงไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่เป็นเรื่องของบ้านเมืองแล้วใต้ลงไปท่านเห็นไหมครับจาตุรนต์ไอเวนี่คนตุลาแท้ๆแหมไม่คิดเลยว่าจะระยำอัปรีขนาดนี้บอกไร้ทุจริตอ้างแค่นโยบาย วันนี้ เป็นอย่างนี้ คนที่เป็นพรรคพวกทักษิณ มันแย่จริงๆครับ เรามาดูเรื่องจำนำข้าวกรุงเทพธุรกิจอีกนะครับดูในรายละเอียดว่าคุณวิชาเขาว่าอะไรคุณวิชาเขาเปิดใจเลยเขาบอกเขาเตือนรัฐบาลมาแล้วถึง2 ครั้งแต่ไม่ทำเพราะวันนี้รัฐบาลไม่กลัวอะไรอีกแล้วครับนี่เขาเปิดเลยนะครับเห็นไหมครับเขาเตือนรัฐบาลแล้วถึง2 ครั้ง นะครับเขาบอกเลยเราเตือนรัฐบาลนี้แล้ว2 ครั้งมีการไต่สวนเชิงป้องกัน ครั้งที่2จะหยุดหรือไม่หยุด ก็ปรากฏว่าไม่หยุดอีกและอย่างนี้ จะเป็นอย่างไรครับ ข่าวเกือบทุกอันนะครับก็จะลงไปใน ทางเดียวกัน แล้วที่ทุเรศที่สุดคือพรรคเพื่อไทยก็มาประเมินเลยว่าเลือกตั้งเขาได้แล้วเขาได้แล้วนี่นะครับแล้วการเลือกตั้งทุเรศอย่างนี้มันจะไปได้ยังไงเรามาดูหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์มานะครับเมื่อวันศุกร์โอ้โห เขาลงเต็มที่เลยครับดูรูปนะครับดูรูปดูจากรูปก็พอ นี่ครับ หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่ฝรั่งอ่านออกแล้วไปทั่วโลกดูจากรูปเลยนะครับเขาเขียนไว้เลยนะครับว่า เอาข้าวกูไปเอาเงินกูมาอีปูบ้าหยุดตอแหลเสียทีอีปูโง่ชาวนาปลูกข้าวขายชิบหายเสือกโกงกูโอ้โหเขาด่ากันแบบว่าดูไม่จืดนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาด่าสรรเสริญไปยันบรรพบุรุษเลย รัฐไม่รู้จะทำยังไงเอามาดูไทยรัฐบอกไทยรัฐก็บอกนี่เลยครับรัฐบาล ไม่ไหวแล้ว นะครับรัฐบาลดิ้นรนหาทางให้จำนำใบประทวนครึ่งราคา ถามว่าชาวนาถูกซื้อข้าวไป และเอาใบประทวนมาจำนำครึ่งราคา ต้องเสีย ดอกเบี้ยอีกรัฐบาลทำกับชาวนาถึงขั้นนี้เลยเหรอครับถึงขั้นนี้เลยเหรอครับ แล้วระหว่างนั้น ทางใต้ก็ไม่ลดละหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยครับโจรใต้ก็ปล้นต่อไปถามว่า พวกรัฐบาลทำอะไรมั่งโจรใต้ปิดถนนปล้นเลย ปล้นเลยไหวไหมครับในขณะเดียวกันกกต.ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแน่กับการเลือกตั้งอีก28เขตผมก็บอกกกต.เองว่าคุณชิบหายแน่แล้วนี่นะครับชิบหายแน่แล้วเพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญ พรรคประชาธิปัตย์เขาก็ ร้องซะแล้วว่า ให้ศาลวินิจฉัยเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วยุบ พรรคเพื่อไทย แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ดูแล้วเรื่องข้าวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขารู้กันไปทั่วโลกนะครับว่ามัน บรรลัยชิบหายวายวอดไปหมดนี่รัฐก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับไม่รู้จะทำยังไง ยอมขายข้าวขาดทุน เงินใครครับเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นรัฐโหมระบายข้าวจ่ายหนี้ 800,000 เห็นไหมครับนี่ 800,000 ตัน โหมระบาย เพราะว่าไม่มีตังค์แต่ในขณะเดียวกันบรรลัยแล้ว ธุรกิจ SME ขาดสภาพคล่อง นี่ดูนะครับเขาบอกแล้ว แบงก์ห่วง SME เสี่ยงขาดสภาพคล่องเมื่อเสี่ยงเขาก็ดำเนินการ ไม่ให้กู้ก็ชิบหายอย่างเดียวในขณะที่เงินเฟ้อ เดือนมกราพุ่ง 1.90 สูงสุดในรอบ 6 เดือนครับพ่อแม่พี่น้อง ดูมันทำกันมันจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวก็มึงก็ออกไปก็หมด